แต่กางเกงในดีมากเลยครับกระชับปุ๋งๆดีมากเลยนุ่มมากคือปก
ดีครับสบายดีครับ นุ่มนุ่มนุ่มไม่มีกลิ่น
ชอบชอบตรงไหนของมันพี่
ชอบตรงตรงเนื้อผ้ากับตรงขอบไม่บาดดีครับ
ใส่แล้วดีมากชอบแล้วก็มันมันเบาสบายแต่รู้สึกว่ามันเป็นกางเกงใน
อืม
เยื่อจากเยื่อไผ่จากเชียงรายอะไรเงี้ยตอนพอใส่แล้วชอบตรงที่ว่าหนึ่งมันเบาสบาย เราก็เป็นคนออกกำลังกายด้วย
ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดคือเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยมันจะต้องไม่รัน โดยเฉพาะส่วนที่แบบมันเข้าง่ามก้นอะไรเงี้ยเราไม่อยากให้มันแบบนั้นเออตรงเนี้ยโอเค work และที่สำคัญที่สุดคือชอบขอบเพราะเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันรัดเกินหรือมันใช้ใช้แล้วมันย้วยอันนี้ดูดูกระชับดี
ครับ ครับ ครับพี่ อืม ครับ ครับ ครับพี่
คือคือคือพี่จะพูดไงดีมันเหมือนว่าเราเราจะรู้สึกอยู่อยู่ตลอดว่าเรากระชับเรากระชับแต่ว่าในขณะเดียวกันมันไม่ได้อึดอัดนะมันสบาย
ครับ ครับพี่ครับ
มันสบาย
พี่สั่งตัวไหนไปครับพี่
สั่งเป็นตัวสีแลนโบสี
ชอบไหมแรดไหม
ดีครับพอพอพอใส่ไปปุ๊บเนี่ยความรู้สึกไม่ได้อึดอัดเลยแล้วก็ไม่ได้รำคาญ
ครับ ครับพี่
ปกติเนี่ยเวลาเวลาเราใส่กางเกงกางเกงชั้นในแบรนด์อื่นอะนะมันมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับขอบขอบกางเกง
อืม มันพับ
เวลาเวลาใช่เวลาเวลาพี่ถอดแล้วเวลาพี่ใส่อะมันมันจะพับลงหนึ่งสองเวลาถอดอะมันจะเป็นรอยย่นย่น
ครับ ครับพี่
มันทำให้เราขาดแต่ของอ่าคุณแท็กเนี่ยแบรนด์เนี้ยมันใส่แล้วมันไม่มีรอยเลย
ล็อตแรกใกล้หมดแล้ว รีบสั่งมาเลยนะครับ กราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่สั่งกางเกงในนะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับ ที่คนที่กำลังจะสั่งด้วยนะครับ ตอนนี้นะฮะกางเกงในของเรานะฮะจากหมื่นตัวนะครับ เหลือไม่กี่พันแล้วนะฮะใครนะครับที่ยังไม่ได้สั่งรีบๆสั่งเลยนะครับผมหรือว่าใครที่ใส่แล้วนะฮะอยากจะสั่งอีกก็สั่งได้เลยนะครับ กางเกงในที่ใครๆก็ใส่ได้นะครับ ถ้าคิดถึงกางเกงในคิดถึง Tackle Man ครับ